นี่นะครับผม เราก็ทำเรื่อยๆนะครับผม ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะสวยเองนะครับผม เราต้องทำให้มัน อ่าอะไรอะ เนียบเนียบเนียบที่สุดนะครับผม ให้เรา พึงพอใจอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ทำเส้นประมาณนี้ มันก็แกะง่ายกับตาที่ผม อ่าให้ดูเมื่อกี้ มันแกะง่าย เดี๋ยวมาทำฝั่งนี้ต่อ ให้มัน ดู ดีกว่านี้นะครับผม โอเค ก็สวัสดีครับชาวบอนไซบ้านๆและก็สวัสดี เพื่อนๆที่รักงานบอนไซนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ทำเส้นนะครับผมทำรอย อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำยังยังไม่ได้ทำเส้นนะครับผม ก็จะมาลองทำดูนะครับผมลองทำดู จะจะให้มันเหมือนธรรมชาติ นะครับผมจะมาลองทำ มาลุ้นกันว่ามันจะอ่า จะเป็นหรือไม่เป็นนะครับผมมันจะเป็นเส้นแบบที่เราต้องการหรือเปล่า เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ ซากของมันมันจะสูงอีกนิดนึง เหมือนกับ นกกระจก อะไรประมาณนี้ <laughs> เนี่ยก็ ส่วนกิ่งเนี่ย ผมก็จะปล่อยอย่างนี้ แต่ผมปล่อยแบบ เสียบปุ๊บแล้วก็ผมจะปล่อยให้มันใหญ่มันก็เลย เห็นตรงนี้มันตรงนะครับผมมันตรง มันไม่บิดงอ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันก็ยาวนะครับผมยาวมากเลยเนี่ย ยาว แต่ว่า มันก็ไม่คืบหน้าเปลี่ยนดิน บ่อยแต่ว่ามันก็ยังไม่ใหญ่ วันนี้ผมก็จะมา ตัดนะครับผมตัดแล้วก็ ลองหากิ่งใหม่ มาปล่อยอีกรอบ มันก็ น่าจะใหญ่นะครับผมก็มา ลองมาติดตามดูนะครับผมว่ามันจะใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับผมเพื่อนๆก็จะได้ไปทำตามนะครับผม โอเคนะครับผมก็ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมก็ไปดู การแกะกันเลยอ๋อลืมนะครับผมลืม อันนี้ผมก็จะใช้ อ่าทำเส้นก็ประมาณนี้นะครับผม ตาของมัน ประมาณนี้ เห็นหรือเปล่า เออกล้องเนี่ยมันจะไม่โอ้โห มันจะไม่เหมือนกับ ทรงกลม ทรงกลมนะครับผมก็ เออกล้องเนี่ยมันไม่มันไม่มันไม่โฟกัสให้เลยเนี่ย มันมองไม่เห็นเออประมาณนี้นะครับผม ที่เราจะทำก็เอาแค่ส่วนหน้าเนี่ยไปไปทำเส้นนะครับผม เดี๋ยวมาลองมาดูกันนะครับผมว่ามันจะ ได้หรือไม่ได้นะครับผมมาดูกัน โอเคมาดูกันเลย ตรงนี้ ผมก็จะตัด นะครับผม นี่กิ่ง กิ่งยาวนะครับผม ยาวมาก แต่มันไม่ใหญ่ ตรงนี้ผมก็จะ ตัด ตัดนะครับผมตัดตัด เวลาตัดเนี่ยมันง่ายนะครับผม <laughs> เวลาเก็บเนี่ยโอ้โห ใช้เวลา ตรงนี้ตรงนี้ผมคิดว่าผมก็จะตัดนะครับผมให้เหลือประมาณนี้ ประมาณ ยอดใหม่เนี่ย ตัดตรงนี้แล้วก็มาทำใหม่ดีกว่า ตรงนี้มันดูตรงนะครับผมถ้าเราไม่ตัดก็ได้นะครับผมเราก็ เอาเลื่อยมาเลื่อยอีกฝั่งแล้วก็บิดงอ แล้วก็ใส่ยา อ่าประมาณหนึ่งเดือนแผลของมันก็จะปิดนะครับผม ก็แล้วแต่ อ่าเพื่อนๆสะดวกนะครับผม โอเค งั้นมาดูการแกะกันเลยนะครับผม มาดูการแกะกันเลย เสียบปลั๊กปุ๊บ เครื่องติด เดี๋ยวผมจะลองทำตรงนี้ดูนะครับผมเนี่ยมันเห็นเรียบนะครับผม เห็นหรือเปล่า ขยายยังไงเนี่ย ขยายไม่ได้นะครับผม กล้องหน้า <laughs> ก็มาดู ให้มันชัดเจนนิดนึง กล้องมันจะขยับนิดนึงนะครับผม นี่นะครับผม ก็ ที่แกะไปเมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เราก็แค่ตัดแต่ง เรื่อยๆนะครับผม เรื่อยๆ ให้มันมีรอยลึกรอยอะไร ให้เยอะกว่านี้ มันก็ดู สวยนะครับผม ดูสวย <laughs> นี่นะครับผม เราก็ทำเรื่อยๆนะครับผม ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะสวยเองนะครับผม เราต้องทำให้มัน อ่า อะไรอะ เนียบ เนียบ เนียบที่สุดนะครับผม ให้เรา พึงพอใจอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ทำเส้นประมาณนี้ มันก็แกะง่ายครับตาที่ผม อ่า ให้ดูเมื่อกี้ มันแกะง่าย เดี๋ยวมาทำฝั่งนี้ต่อ ให้มัน ดู ดีกว่านี้นะครับผม โอเค ก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ อ่า ที่ทำแกะไปเมื่อกี้ ก็ประมาณนี้ เห็นรอย เห็นรอยเห็นอะไรเห็นนะครับผมเนี่ย ก็อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆนะครับผมว่า ชอบลึกหรือชอบ แบบไหนยังไงก็ลองทำดูนะครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้ ที่ผมทำก็ตรงนี้ อย่างเดียวนะครับผมเนี่ย เอาจากตรงนี้เนี่ย เอาจากตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาฝั่งนี้ เนี่ยก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ทำ เนี่ย อันนี้ยังไม่ทำอันนี้ก็ยังไม่ทำเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้ถ่าย ตอนที่ทำมัน รู้สึกว่ามันเสียเวลา <laughs> เพื่อนๆก็มองไม่เห็นอะไรประมาณนี้ ถ้าใครอยากดูวิธีการทำ แบบยาวๆก็คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์มา อันนี้ผมก็เพิ่ง ทำรอยให้มัน แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมเนี่ยมันดูแบบ เหมือนกับรอยตัด เราอย่าให้มันเห็นแบบรอยตัดมันดูไม่สวยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ผมก็ทำนิดเดียวเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยมา ทำให้มัน ดูสวยกว่านี้ อีกนิดนึงนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็รอยของมันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ลึกนะครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ คิดว่าจะหยุดแล้วนะครับผม <laughs> มาทำพรุ่งนี้กันต่อ ผมก็ เหมือนกับ รู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าขี้เกียจแหละก็เลยหยุดนะครับผม ถ้าใครรู้สึกแบบนี้ ให้หยุดนะครับผม เราอย่าไปฝืนทำเดี๋ยวมันจะออกไม่สวยนะครับผม เราก็ก็ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าใครขยันก็ทำไปให้เสร็จเลยนะครับผม ก็ต้นนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับผมนี่ ส่วนนี้ผมก็แก้ขัดออกเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยมาแกะใหม่ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ ก็ยังมีอีกเยอะนะครับผมต้นนี้ซากเนี่ย เนี่ยฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำ แต่ซากธรรมชาติของมันก็สวยอยู่แล้วแต่ว่า เราก็ต้องมาแก้ให้มัน ดูสวยกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น รอยธรรมชาติของมัน อันนี้ก็เหมือนกับ อยู่ในป่าคนไปตัดอะไรแบบนี้มันก็ จะเหลือประมาณนี้ นะครับผม ก็จะมีหลังไม้ก็ มีแค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาทำ คอยติดตามดูนะครับผม อี พี สอง อาร์ พี อี พี ครับผม <laughs> ยังสับสนอยู่เนี่ย อี พี อาร์ พี เนี่ย <laughs> ตั้งแต่คลิปแรก จนถึงวันนี้ก็ยัง <laughs> พูดยัง สับสน ก็ เหมือนกับต้นไม้นั่นแหละผมเนี่ยภาษาผมก็ต้องพูด ก็ต้องพูดบ่อยๆนะครับผม จนกว่า มันจะ เก่งนะครับผมก็เหมือนกับต้นไม้นะครับผม เราต้องทำ ทำทำทำ สักวันหนึ่งมันต้อง เก่งนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอย่าเพิ่งไปท้อ วันนี้เราทำออกมาแบบนี้เราก็มีประสบการณ์นะครับผมเราก็มีประสบการณ์ โอเค ก็ยังเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับผม นู่นดูรอย ทะลุเลยนะครับผมนู่น ทะลุไปฝั่งนู้นเลย ทะลุมาตรงนี้ ดอกของมัน แล้วก็ทะลุมาตรงนี้ โอเคนะครับผมก็ฝากเพียงเท่านี้เดี๋ยวค่อยมาติดตามดู อี พี ที่สองนะครับผม โอเคนะครับผมใครที่ชอบก็เหมือนเดิมครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้ตะไคร้อะไรสักอย่างครับผม <laughs> ลิ้นมันจะพัน นะครับผม ไม่ได้พูดภาษาไทยนาน โอเคนะครับผมถ้าใครมีเรื่องอะไรสอบถามก็ ลองคอมเมนต์มานะครับผมหรือใครอยากมาพูดคุย แบบยาวๆก็แอปเฟซ เฟซบุ๊ก มาได้เลยนะครับผมใจเธอรู้ดีนะครับผม ก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามจนจบนะครับผมก็สวัสดีครับผม